สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญอยู่ สาม เรื่องนะฮะเรื่องแรกเลยนะก็น่าจะเป็นคดีของ Do Kwon นะฮะซึ่งนะผู้พิพากษานะฮะในคดีนี้ได้มีการถามนะฮะทนายความฝ่ายโจทก์แล้วก็จำเลยนะว่าถ้าเกิดกฎหมาย stablecoin กับกฎหมายความชัดเจนนะฮะของตลาดเนี่ยผ่านสภาแล้วนะแล้วมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยจะมีผลกับคดีนี้ไหม ก็คือมีผลกับการที่จะเรียกนะฮะค่าเสียหายในคดีนี้ไหมเพราะว่า stablecoin กับคริปโตต่างๆมันจะไม่ใช่หลักทรัพย์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายใหม่นะฮะไปยกเลิกผลของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะเออก็ต้องดูร่างกฎหมายนั้นนะฮะว่ามีบทเฉพาะกาลไหมว่าให้ย้อนหลังไหมถ้าเกิดย้อนหลังก็นิรโทษเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการนิรโทษกรรมนะตัว Do Kwon ไปโดยปริยายอันนี้ก็น่าคิดนะฮะแต่ร่างกฎหมายนี้ยังไม่เปิดเผยออกมานะต้องผ่านสภาล่างก่อน อีกประเด็นหนึ่งฮะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะฮะ Doge ก็ดีนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ดีเนี่ยใกล้หรือยังนะวันนี้เรามาดูสายเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรือเปป้าจริงๆเปป้าก็มีผลงานเยอะนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเปป้าเนี่ยแกพูดบ่อยนะฮะก่อนที่มันจะขึ้นนะหลายคนก็ไม่ค่อยฟังฮะผลสุดท้ายพอขึ้นจริงก็มาซื้อตอนมันราคาสูงแล้วนะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้เนี่ยนะฮะทำทรงในลักษณะตามที่เปป้าพยากรณ์นะเปป้าพยากรณ์ก่อนขึ้นนะฮะ ตั้งแต่สิบเจ็ดบาทแล้วนะผมก็เคยพูดนะก่อนพฤษภาปีที่พฤศจิกาปีที่แล้วแล้วก็พูดออกบ่อยนะแต่หลายคนก็คิดว่าเออยังยังนะเพราะคดียังไม่จบนะผลสุดท้ายขึ้นมาก่อนนะเอออันนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเสียดายนะรู้งี้นะเกิดคำว่ารู้งี้อีกแล้วนะฮะอ่ะเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นดัชนี Dollar Index ตอนนี้นะฮะดอลลาร์เนี่ยนะต้องต้องบอกเลยว่าเสื่อมค่าลงนะทำให้เงินบาทเราแข็งค่าขึ้นนะฮะ การเสื่อมค่านะฮะของดอลลาร์ตอนนี้เท่ากับวันที่ลูน่าล่มฮะ อย่าลืมนะวันลูน่าล่มก็อยู่โซนนี้แหละฮะหลังจากลูน่าล่มนะดอลลาร์แข็งค่าเนาะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยดัชนีดอลลาร์เนี่ยร่วงลงมาต่ำนะ ในช่วงนะ เดือนพฤษภา ของปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปกับดัชนีดอลลาร์นะทุกครั้งที่ดอลลาร์ร่วงแล้วร่วงลงมาต่ำเนี่ยนะฮะประมาณแปดสิบเอ่อแปดสิบเก้านะประมาณแปดสิบเก้านะมันก็คือช่วงกระทิงฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยมา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะก็ถือว่าดีนะฮะอีกอันนึง นะฮะก็ Zero Hedge นะก็พูดถึงทิศทางราคาทรัพย์สินโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยวิ่งตามนะฮะตัวอุปทานของเงินนะที่มีการปริ้นเข้าระบบนะจริงๆประเด็นนี้เนี่ยก็เห็นกันมานานแล้วฮะเพราะว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยวิ่งตามเส้นสีเขียวนี่คือการปริ้นเงินนะทั่วโลกนะยิ่งปริ้นมากเท่าไหร่ฮะสินทรัพย์เสี่ยงก็จะวิ่งแต่หลายคนก็บอกว่าวิ่งแต่บิตคอยน์นะฮะเอาคอยไม่วิ่งนะต้องบอกเลยว่าอย่างนี้ฮะตัวบิตคอยน์มี อี ที เอฟ ฮะนอกนั้นมันไม่มีนะพอมันไม่มีเนี่ย แม้จะปริ้นเงินมาเงินมันก็ไม่เข้ามานะอันนี้ก็เป็นตัว Bitcoin นะฮะที่วิ่งตามนะฮะปริมาณการปริ้นเงินซึ่งจะ delay ประมาณสามเดือนนะแต่เขายกกราฟเนี่ยมาทาบกันให้เห็น อีกประเด็นหนึ่งฮะก็อย่างที่บอกฮะคือคุณแซกนะเป็นนักข่าวนะฮะที่เขาเกาะติดตามคดีโดอยู่นะซึ่งเขาก็ไปนั่งฟังในการพิจารณาคดีนี้ผู้พิพากษาคดีอาญานะฮะในคดีของโดนะฮะก็หยิบยกปัญหาทางกฎหมายฮะก็บอกว่าถ้าเกิดนะอันนี้ผู้พิพากษาท่านตั้งคำถามนะฮะซึ่งเป็นคำถามสำคัญในบัลลังก์นะ บอกว่าถ้าเกิดหากกฎหมาย stablecoin และกฎหมายที่สร้างความชัดเจนในตลาดนะฮะ ผ่านสภา นะเพื่อให้ stablecoin และคริปโตเนี่ยมันไม่ใช่หลักทรัพย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการเรียกเก็บเงินก็คือคดีฉ้อโกงไหม คือตั้งเป็นคำถามนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะต้องบอกเลยว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะเพราะตอนนี้กฎหมายเนี่ยนะฮะ ไอ้ stablecoin เนี่ยลงมาอยู่ที่สภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเกิดสภาล่างเนี่ยเห็นชอบนะก่อนวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยนะฮะแล้วไปถึงมือทำได้เซ็นออกทีวีนะเออไอ้คดีนี้นี่อาจจะมีปัญหาต้องยกฟ้องนะฮะเพราะว่ามันมีปัญหาทางกฎหมายเลยว่า stablecoin กับคริปโตนะฮะไม่ใช่หลักทรัพย์ ประเด็นนะฮะคดีแพ่งล่ะคดีแพ่งเนี่ยนะฮะมันตัดสินไปแล้วนะฮะปัญหาก็คือว่าต้องอยู่ที่ตัวทนายของโดแล้วล่ะนะฮะถ้าเกิดคดีอาญารอดนะเขาก็จะออกมาลันลาได้นอกจากที่คุมขังคือตอนนี้ โดเนี่ยถูกขังอยู่นะเขาเรียกว่าฝากขังอ่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านที่เราฟังง่ายๆนะก็คือถูกกักขังอยู่โดยอำนาจของตำรวจนะฮะอำนาจศาลอำนาจตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพอเขาถูกกักขังอยู่ถ้าเกิดคดีนี้ยกฟ้องนะอ่าเขาก็จะออกมาลันลาได้เขาอาจจะไปยื่นขอพิจารณาคดีใหม่โดยอ้างพระราชบัญญัตินี้แหละนะฮะว่านะเอ่อกฎหมายเนี่ยนะกฎหมายใหม่นะไปหักล้างสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตต้องไปดูบทเฉพาะกาลอีกทีนะว่ากฎหมายนี้เนี่ยให้ผลย้อนหลังไหมถ้าให้ผลย้อนหลังไปในอดีตด้วยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผลดีก็ต้องไปดูกฎหมายนั้นนะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าเป็นความเห็นของผู้พิพากษาที่มัน เขาเรียกว่าแพมออกมาหรือหลุดออกมาจากปากผู้พิพากษาเองเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคดีนี้เนี่ยโดนะมีโอกาสที่จะถูกกฎหมาย stablecoin นิรโทษ นะเขาเรียกว่านิรโทษกรรมการกระทำในอดีตนะเหมือนเอ่อถ้าเกิดการกระทำนั้นนะฮะยังไม่ถูกฟ้องหรือยังไม่มีคำพิพากษาถ้าเกิดมีกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยทำให้ไอการกระทำนั้นที่ไม่เป็นความผิดเนี่ยกลายเป็นไม่เป็นความผิดนะจากเป็นความผิดเป็นไม่เป็นความผิดเนี่ย ก็ทำให้หลุดได้อันนี้ก็ดูกันไปนะฮะว่ากฎหมายนี้เนื้อหาเป็นยังไงเพราะตอนนี้ยังไม่ผ่านสภานะเออไปหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ฮะเพราะสภาล่างเนี่ยไม่รู้เขาจะแก้หรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็นประเด็นกฎหมายนะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะแล้วร่างกฎหมายนี้มีโอกาสผ่านเร็วที่สุดไหม ก็เป็นข้อความของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะแอนดิสันนะฮะซึ่งนะเขาก็อยู่เขาเป็นเอ่อสสนะในเขตหกนะของนอร์ท แคแคโรไลนานะฮะซึ่งเขาก็บอกว่านะจะผลักดันกฎหมาย stablecoin เนี้ย แล้วให้ไปถึงมือโต๊ะนะโต๊ะทำงานของทรัมป์แล้วเซ็นออกทีวีเนี่ยให้เร็วที่สุดนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยสสในฝั่งริพับลิกันเนี่ยนะก็คงจะผลักดันกฎหมายนี้ให้ผ่าน ซึ่งอย่างที่บอกฮะว่ากฎหมายนี้มันหลุดจากด่านที่หินที่สุดแล้วก็คือวุฒิสภานะ ไอ้สภาล่างเนี่ยนะฮะมันใช้คะแนนแค่เสียงข้างมากฮะถ้าเสียงข้างมากโหวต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 มันก็จบเลยโหวตสามโหวตอะนะฮะรับหลักการแปรญัตติเห็นชอบจบฮะไปถึงมือทรัมป์เลยนะฮะไม่ต้องเขาเรียกไงไม่ได้ต้องอ่าเอาวุฒิสภากับสภาผู้แทนมาปองดองเพราะมันไม่ได้แก้ คือถ้าเกิดสภาล่างเนี่ยนะฮะเขาแก้มันต้องทำปองดองหมายความว่าเอาสองสภามาประชุมปองดองกันแล้วก็มารับรองสองสภานะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสภาล่างไม่แก้เลยนะคือรับไปเลยโดยที่ทำเนี่ยขอว่าไม่ต้องแก้แล้วส่งมาเลยนะเห็นชอบเห็นชอบเห็นชอบแล้วก็ส่งมาเลยนะมันก็จะจบเลยอันนี้ก็แปลว่าทรัมป์เนี่ยต้องการจะลงนามในวันที่สี่กรกฎาคมนะก็ดูดูกันไปนะฮะเพราะว่ายังมีเวลาอีกเอออาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดเสร็จภายในวันศุกร์ทรัมป์ลงนามก็ออกทีวีได้นะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับการพิจารณานะฮะกฎหมาย stablecoin เพราะร่างกฎหมายเพิ่งมาถึงสภาล่างเมื่อวาน นะฮะเมื่อวานนี้นะร่างกฎหมายตัวนี้เพิ่งจะมาถึงสภาล่างฉะนั้นเนี่ยสภาล่างเนี่ยถ้าพิจารณาแบบดูเดือดเผ็ดมันนี่ก็อาจจะเสร็จเร็วนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็อย่างที่ผมเกริ่นนำไว้ว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะตัวด็อกเนี่ยนะจะขึ้นหรือยังนะจะขึ้นหรือยังมันทำทรงในลักษณะจะขึ้นแล้วนะเทรดเดอร์เนี่ยนะฮะเขาก็มองว่ามันทำทรงคล้ายกับไอ้รอบที่แล้ว คือรอบมันพุ่งสองรอบใช่ไหมรอบสิบบาทรอบหนึ่งแล้วก็รอบสิบหกบาทรอบหนึ่งอันนี้รอบสิบบาทอันนี้รอบสิบหกบาทนะ เสร็จแล้วเนี่ยถามว่ามันทรงคล้ายกันไหมทรงมันคล้ายกันมาตั้งแต่รอบสิบบาทแล้ว คือ pattern เดิมนะขึ้นเป็นเขาเรียกว่ากระโดดแล้วก็ลงกระโดดแล้วก็ลงนะฮะแต่กระโดดแล้วลงเนี่ยมันจะเด้งเป็นสองเท่านะฮะคุณดูนะไอ้รอบแรกสิบบาทแล้วก็เด้งกลับลงมานะฮะประมาณสองบาทนะสิบบาทลงมาสองบาทสิบหกบาทลงมาห้าบาทนะฮะลงมาห้าบาทนะแล้วถ้าเกิดมันเด้งอีกรอบหนึ่งล่ะเทรดเดอร์มองเลยว่าหนึ่งดอลลาร์ up นะเขามองเลยว่าอาจจะสูงได้ถึงหนึ่งดอลลาร์นะฮะกับเก้าเซนในครั้งนี้นะเออฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายหาจุดที่พอดีให้เจอแล้วกันบางคนบอกว่าเท่ากับ all time high เมื่อกระทิงที่แล้วเนี่ยคือยี่สิบสองบาทถึงยี่สิบสี่บาทต้องบอกงี้ฮะบางทีเรากำหนดเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะมันจะมีผลนะเพราะถ้าเกิดดอลลาร์มันอ่อนค่าเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทจะไม่จะไม่อยู่ตรงนั้นฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดหนึ่งดอลลาร์เนี่ยให้สมมตินะถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายหนึ่งดอลลาร์แล้วคุณอยู่ในกระดานไทยเนี่ย เอ่อตั้งออเดอร์หย่อนลงมานิดนึงนะฮะหย่อนลงมาก็คือเออจากสามสิบสองอาจจะเป็นสามสิบนะฮะเพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยนะฮะดอลลาร์มันอ่อนมาถึงแปดสิบเก้าเนี่ยนะเออเท่าๆกับครั้งก่อนเนี่ยมันอาจจะยี่สิบเก้าบาทก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พึงระวังไว้ด้วยกับอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะณเวลาวันที่มัน FOMO เนี่ยอีกประเด็นหนึ่งเทรดเดอร์ฮะจริงๆเนี่ยนะผมจะบอกให้ว่าไม่ใช่เทรดเดอร์ฮะเปป้า เปป้าเนี่ยแกเคยบอกมาก่อนที่ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี มันจะพุ่ง นะฮะว่า เอ็ก อาร์ พี เนี่ยมันจะพุ่งนะ แล้วตอนนี้มันทำทรงในลักษณะที่จะพุ่งฮะอ่ะเรามาดูกันนิดนึงฮะคือคืออันนี้ก็บอกว่าเออเปป้าก็บอกว่าเนี่ยเป็นข่าวดีแล้วนะมันทำทรงในลักษณะสี่สิบสี่วัน นะฮะครั้งก่อนก็สี่สิบสี่วันแล้วพุ่งนะอ่าสี่สิบสี่วันเอาครั้งนี้สี่สิบสี่วันลองดูสินะถ้าเกิดมันเป็นแท่งสี่สิบสี่วันตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วมันพุ่งนี่ก็สนุกอยู่เหมือนกันนะแท่งละสี่สิบสี่วันไหมอ่านี่ก็ว่ากันไปสำหรับตัวเปป้านะซึ่งเขาก็กาวมาแม่นทุกครั้งนะฮะอ่าในในครั้งก่อนๆนะเอาลุ้นกันนะสำหรับ เอ็ก อาร์ พี รอบนี้นะจะถึงเออเขาเรียกไง กี่ดอลลาร์นะเออกี่ดอลลาร์นะก็ลุ้นกันนะฮะเพราะเป้าหมายแรกเนี่ยจะอยู่ที่สิบดอลลาร์นะหรือสิบดอลลาร์ up อ่าว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะก็ผมยังไม่ได้ดูนะฮะเรื่องการแก้ไขปัญหานะฮะเรื่องไอ้พูที่ใช้ เอ่อในการเติมสภาพคล่องที่จะมาจ่ายเงินเป็นรางวัลนะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องไปฟังช่องอื่นเอานะเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องนี้แต่ถ้าจะติดตามเรื่องนี้ผมมองว่า ติดตามเรื่องคดีโดเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะเอ่อเหมือนเชนลูน่าซีเนี่ยมันอยู่ในกำมือของสหรัฐอเมริกาแล้วหรือเปล่านะเพราะหนึ่งนะ Do Kwon เนี่ยอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกานะฮะ สมมตินะ ถ้าเกิดนะฮะ เขามองแล้วว่าเขาคืออย่างนี้ โดเนี่ยนะ เอ่อมีโอกาสหลุดถูกไหมมีโอกาสชนะนะพอมีโอกาสชนะเนี่ยแต่มันยังมีประเด็นหนึ่งที่โดอาจจะแพ้คือการทุจริตโดยคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดข้อหานี้เป็นโทษเบา พนักงานอัยการอาจจะยื่นคำต่อรองคำรับสารภาพคืออ่ายื่นให้ยกฟ้องในข้อหาอื่น คือข้อหาไอ้ไอ้ขายหลักทรัพย์เนี่ยยกฟ้องไปเลยนะฮะแต่ให้รับโทษในข้อหาอื่นที่มีโทษปรับ นะฮะโทษปรับและยึดทรัพย์นะก็ไม่แน่นะฮะต้องไปดูนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยศาลกับพนักงานอัยการและคดีนั้นจะเป็นยังไงนะเพราะว่าศาลเหมือนเขาเรียกไง เอ่อแพมแพมมาแล้วนะฮะว่าคดีนี้เฮ้ย ประเด็นเรื่องความเป็นหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะยกฟ้องนะเอออาจจะยกฟ้องนะแต่ปัญหาคือฉ้อโกงในโดยคอมพิวเตอร์เนี่ยนะอันนี้จะยกฟ้องหรือไม่เนี่ยนะฮะก็ต้องสู้กันไปอีกทีนึงก็ดูกันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพนะที่คุณแซกนะฮะไปติดตามคดีโดนะที่ศาลนิวยอร์กนะฮะศาลก็ดูสวยอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเนี่ยคุณแซกนะก็มีการพูดถึงว่าผู้พิพากษาเนี่ยหยิบยกปัญหานะฮะกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่สองฉบับด้วยกันก็คือพระราชบัญญัติ stablecoin ถ้าพูดให้ง่ายๆนะฮะอีกอันหนึ่งก็สร้างความชัดเจนของตลาดว่าอะไรอยู่ในอำนาจของ เซก อะไรไม่ใช่อำนาจของ เซก นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้คดีข้อหาฉ้อโกงของโดเนี่ยมันยกฟ้องหรือเปล่านะน่าสนใจนะฮะ ส่วนตัวพาเวลฮะก็มีการบอกทรัมป์แบบเป็นในๆนะ ว่าถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยนะฮะบรรลุข้อตกลงการค้าได้เร็วที่สุดเนี่ยนะฮะเฟดก็พร้อมที่จะลดดอกเบี้ย อันนี้แสดงให้เห็นว่าเออกำลังจะแย่ให้ทรัมป์เนี่ยนะฮะทำซะเหอะไอ้ข้อตกลงเนี่ยอย่ายื้อไปเลยนะแต่ผมว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะยื้อไว้เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนว่าให้ทุกประเทศเนี่ยนะฮะยอมซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา เอาคุณรู้ไหมว่าทำไมนะฮะทรัมป์เนี่ยขยายให้เก้าสิบวัน อ่าเหตุผลเนี่ยก็คือว่าเออให้มันไปลงในวันที่มันจะต้องรีไฟแนนซ์ ข้อที่หนึ่งเลยนะฮะทรัมป์เนี่ยกำหนดเก้าสิบวันเนี่ยมันไปตกวันที่จะต้องรีไฟแนนซ์หนี้นะสองนะฮะถ้าอีกเก้าสิบวันเนี่ยนะฮะทุกคนมาตกลงเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยคุณซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่จะออกเพื่อรีไฟแนนซ์สิ นะก็อาจจะสืบเนื่องอาจจะหลังจากเฟดลดดอกเบี้ยแล้วนะคือเฟดลดดอกเบี้ยนะฮะสองลดแบบไหนไม่รู้อะนะฮะลดดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ออกพันธบัตรรัฐบาลแบบราคาถูกแล้วก็ไปเอ่อในดอกเบี้ยที่ถูกๆแล้วก็ไปขายนะให้ทุกๆประเทศเหมือนเอ่อทรัมป์เนี่ยกำลังพิมพ์ซองผ้าป่านะฮะแล้วกำลังจะหาเจ้าภาพซองผ้าป่าอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะข้อตกลงการค้าตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะฮะในการต่อรองให้ทุกๆประเทศเนี่ยซื้อใช่ไหมนี่ก็น่าสนใจนะฮะส่วนทรัมป์เองก็กำลังสัมภาษณ์นะคนที่จะมาแทนพาวเวลในปีหน้านะอันนี้ก็ว่ากันไปฮะ เออตอนนี้เนี่ยคริปโตสามารถไปจำนองได้แล้วนะเออก็น่าสนใจนะฮะอ่ะว่ากันไปส่วนตัวพาวเวลเองก็ผลักดันนะอุตสาหกรรมคริปโตเต็มที่ฮะแล้วก็กลายเป็นกระแสหลักนะอย่างเต็มตัวเอาว่ากันไปนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะ อ่ะมาดูนะฮะตัวเปป้าเองก็บอกว่าเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดที่จะพุ่งแล้วนะฮะใกล้จุดสิ้นสุดแล้วนะอ่ะน่าสนใจ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งฮะ คือ คือพาเวลเนี่ยนะเขาไปให้นะให้การที่สภา แล้วนะฮะเออสวลุมมิตรเนี่ยนะฮะแกก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่ธนาคารจะเลือกลูกค้าและสามารถดำเนินกิจการได้เท่าที่ปลอดภัยก็พูดถึงเรื่องกฎหมาย stablecoin นะก็คือจะไม่กีดกันนะนะฮะอ่ะว่ากันไปนะฮะ อันนี้เป็นการยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพิทกูนะพิทกูก็เป็นตัว อี ที เอฟ นะฮะ เอาคอยนะซึ่งเป็นมีมตัวที่สองรองลงมาจากด็อกฮะอ่ะว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งเออรู้สึกว่าจะมีข่าวนะว่าอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยเขาจะตกลงกันได้ เห็นไหมสงครามมันมันไม่ยืดเยื้อนะอย่างที่ผมบอกฮะทรัมป์เขาไม่ค่อยอยากให้มีสงครามอ่ะเขาอยากเล่นทางเศรษฐกิจเล่นสงครามเศรษฐกิจมากกว่านะอ่าว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่ง เออมันก็มีการถามนะแบบเจ็บปวดอยู่พอสมควร นะฮะคืออย่างนี้ฮะมันมีสวท่านหนึ่งถามพาวเวลว่า ถามหน่อยเถอะไอ้ตอนที่มันเกิดโควิดเนี่ยนะฮะแล้วมันเกิดเงินเฟ้อมากมายมหาศาลเนี่ยทำไมคุณไม่ออกมาทำอะไร แต่คุณมาเนี่ยนะเอ่อมาทำในช่วงที่ทรัมป์เนี่ยนะทำไอ้โจมตีทางการค้าเนี่ยเขาเลือกที่จะนะฮะทำให้อเมริกาเสียหายหลายแสนล้านเนี่ยนะและควรลาออก นะฮะอันนี้นะเป็นสวเบอร์นี่นะคือเขายกนะฮะยกประเด็นว่าไอ้ตอนช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ แล้วมันเกิดโอ้โหความวินาศสันตโลนะฮะตอนนั้นเนี่ยพาเวลอยู่ไหน พาเวลอยู่ไหนนะพาเวลอยู่ไหน แล้วตอนนี้เนี่ยนะ มีความสุขเกินไปไหมนะที่จะใช้การไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยมาโจมตีนะฮะเรื่องวาทกรรมทางการค้านะกับประธานาธิบดีทรัมป์นะเสร็จแล้วคุณดูนะฮะคนที่รีทวิตเนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายนะบอกว่าเบอร์นี่เพิ่งทำลายนะก็คือเพิ่งจะตอกหน้าละงั้นเถอะประธานเฟดโดยสิ้นเชิงนะต้องดูนะอ่ะอันนี้ก็เป็นการตั้งการตั้งคำถามประชดประชันเนี่ยมีอยู่สองคนนะคนแรกเลยเนี่ยก็คือเอ่อตัวคุณเจดีแวนนะเจดีแวนเมื่อวานนี้เนี่ยก็บอกว่าไอ้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยทำไมคุณลดดอกเบี้ยได้ ศูนย์จุดห้า ตอนนั้นเงินเฟ้อก็อภิมโหฬารเลย ตอนนี้เงินเฟ้อต่ำเนี่ยทำไมคุณลดไม่ได้ นะคุณลดไม่ได้เห็นไหมอีกประเด็นหนึ่งนี่คุณเบอร์นี่สวนะคือสวเนี่ยค่อนข้างสำคัญกว่าสสนะเพราะสวเนี่ยมีอำนาจปลดนะหรือมีอำนาจแต่งตั้งมีอำนาจถอดถอนหรือตั้งกรรมการสอบเขาก็เลยมีการถามประเด็นนี้แปลว่าสวในฝั่งรีพับลิกันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะว่ากันไปนะฮะ สีสันทางการเมือง อ่ะผู้ไก่เกลี่ยอิสราเอลกับฮามาสนะพบปะกันที่อียิปต์ในไม่ช้านี้นะใกล้ละมั้งสงครามนะฮะส่วนทรัมป์เองนะฮะประชุมนาโต้เสร็จแล้วก็กลับมาที่อเมริกานะเพื่อมาผลักดันกฎหมาย stablecoin เอ้ยไม่ใช่กฎหมายไอ้ Big Beautiful คือตอนนี้ไอ้กฎหมาย stablecoin มันหายห่วงแล้วนะเพราะมันลงมาสภาล่างแล้วแต่ไอ้ Big Beautiful เนี่ยมันต้องไปประนอมกับสวที่ไม่เห็นด้วย นะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะผลัก ดันกฎหมาย Big Beautiful เนี่ยให้ทันวันที่สี่กรกฎาคมวันชาติของเขาอะนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ก็ต้องประนอมกับสวให้ได้อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนเฟดนะฮะเขย่าตลาด คือคือข้อมูลคุณภูริศเนี่ยจะเร็วนิดนึงเพราะแกอยู่ใน สายฟิวเจอร์นะ เอ่อเฟดนะฮะเขย่าตลาดโลกผ่อนคลายกฎระเบียบทุนนะเอ่อจะผลักดันสภาพคล่องอัดฉีดแบบอ้อมๆนะฮะอ่านี่ก็แกก็พูดถึงราคาทองนะเพราะสายนี้เขาก็จะเทรดไม่ว่าจะเป็นเอ่อ forex ทองอะนะฮะแต่ว่าข่าวค่อนข้างเร็วแต่บางทีก็เร็วไปนิดนึงนะเร็วซะจนแบบ เอาง่ายๆเร็วทุกๆสิบนาทีนะแต่ก็ชมแกนะฮะว่าข่าวแกค่อนข้างเร็วนะอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารก็ต้องรอลุ้นนะฮะว่าคดีของโดจะยกฟ้องหรือไม่ จะยกฟ้องหรือไม่อย่างไรต้องรอกฎหมาย stablecoin ถ้ากฎหมาย stablecoin ออกมาเป็นผลดีกับโดโดหลุดฮะ อาจจะถูกนิรโทษ คือหลายคนเนี่ยไปบอกว่า นะฮะว่าทรัมป์จะอภัยโทษโดไหมแต่การอภัยโทษโดเนี่ยนะฮะมันก็มีวิธีหนึ่งก็คือใช้กฎหมายอภัยโทษนิรโทษนะเขาเรียกว่านิรโทษการกระทำในอดีต เออจากเดิมที่เป็นความผิดก็ไม่เป็นความผิด มันอาจจะมีแทรกอยู่ในเนื้อหาของกฎหมายเราไม่รู้ไงนะฮะเราไม่รู้ว่าตอนสวเขาเสนอกันเนี่ยนะเออเขามีการแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไปด้วยหรือเปล่าหรือมีบทเฉพาะกาลย้อนหลังไปว่าให้กฎหมายนี้มีผลบังคับใช้ย้อนหลังไปนะฮะคำพิพากษานะหรือคำตัดสินใดที่ไปบอกว่านะ stablecoin เป็นหลักทรัพย์เนี่ยให้เป็นอันยกเลิกเพิกถอนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผลดีกับกับโดคอนนะฮะแต่ถ้าเกิดนะฮะกฎหมายมันไม่ได้เขียนแต่ตอนนี้เราไม่รู้เพราะว่ากฎหมายเนี่ยนะฮะมันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราเอามาเปิดเผยมันก็อาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่าเขามีอำนาจแก้นะถ้าเกิดเขาแก้ไขเนี่ยมันต้องดูวันที่ทำอ่ะถ้าเกิดทำเซ็นปั๊บนะกฎหมายมีผลบังคับใช้ปั๊บนะ เอามาแปลกันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูเนื้อหากันอีกทีหนึ่งว่ามีการนิรโทษกรรมนะฮะให้กับ เนี่ยการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ stablecoin ในอดีตไหมหรือความผิดที่เกี่ยวข้องกับเอ่อพวกนี้ไหมนะฮะแล้ว stablecoin เนี่ยหมายรวมถึง stablecoin แบบอัลกอริทึมไหมนะถ้าหมายความรวมถึงด้วยนี่ก็จบฮะฉะนั้นก็สนุกกันเลยนะโดก็โอกาสรอดสูงแล้วพนักงานอัยการก็ ก็เตรียมนะกลับบ้านนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ